สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการรับโชคกับตะวันทางตักศิลาของเรานะครับวันนี้ก็วันพฤหัสที่ สิบสาม สิงหาครับ สองห้าหกสาม นะครับผมวันนี้ผมก็ได้ มีตัวเลขดาวดีดาวเด่นประจำวันให้กับ สมาชิก เอาไปใช้กันนะครับทั้งวันตั้งแต่เช้าเย็นๆกันเลยนะครับผม ก็เรามาเริ่มตัวเลขกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม ดวงแรกนะครับ ดาวดาวสองนะครับอยู่ในภูมิปโลแห่งฤกษ์นะครับผม เป็นดาวอุดนะครับอยู่เกาะอยู่ในลูกที่เจ็ด มีดาวสองมีเจ้านวางนะครับและยังเป็นนวางปู่เอกนะครับผมต่อไปดาวพฤหัสห้านะครับอยู่ในราศีธนูนะครับ อ่าเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์มาตรฐานเกษตรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่แปดมีดาวสามเป็นเจ้านวางและยังเป็นนวางปู่เอกอีกต่างหากนะครับต่อไปดาว เสาร์นะครับดาวเจ็ดนั่นเองอยู่ในราศีธนูนะครับเป็นจโรแห่งฤกษ์นะครับเกาะอยู่ในลูกที่เก้ามีดาวพฤหัสห้าและเป็นวรโคตรนวางด้วยต่อไป ดาว พุธสี่นะครับอยู่ในราศีสิงห์นะครับเป็นอุจจาวิราชนะครับเกาะอยู่ในลูกที่หนึ่งมีดาวสามเป็นเจ้านวางนะครับ ต่อไปนะครับ ดาวอาทิตย์หนึ่งนี่เอง ก็อยู่ในราศีกรกฎนะครับเป็นสมโนแห่งฤกษ์และเป็นมหาจักรมาตรฐานมหาจักรนะครับเกาะอยู่ในลูกที่แปดมีดาวแปดเป็นเจ้านวางอยู่ด้วยต่อไปดาว มฤตยูนะครับศูนย์นั่นเองอยู่ในราศีเมษนะครับเป็นมหาธนูแห่งฤกษ์เกาะอยู่ในลูกที่เจ็ดนะครับมีดาวศุกร์หก เป็นเจ้านวางนะครับผมแล้วก็ได้จับตัวเลขให้กับสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ นั่นคือสองห้านะครับเจ็ดห้า สามตัวนะครับก็จะเป็นห้าศูนย์สองกับเจ็ดสี่สองนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถ ใช้วิจารวิจารณญาณในการ รับชมครับหรือสามารถจะจับ สามตัวเองได้นะครับอาจจะเป็นสองห้า ห้าเจ็ด ได้นะครับแล้วก็ ที่ตัวเด่นๆเลยที่ผมชอบ มีอยู่สามตัวนะครับก็คือ สองห้าและก็เจ็ดที่เป็นตัวเด่นของของของเฉพาะวันพฤหัสนี้นะครับ แล้วก็ สมาชิกที่ อยากจะเข้ากลุ่มนะครับผมก็ผมก็แปะลิงก์กลุ่มไว้ให้กับรับโชคกับตะวันที่แปะลิงก์ด้านล่างสามารถเข้าร่วมไลน์กลุ่มทักเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เราจะมีแอดมินคอยประสานและอีกเส้นทางหนึ่งนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกห้านะครับหกห้าหก เก้าแปดหกห้านะครับ ก็เป็นอีกเส้นทางหนึ่งสามารถ เป็นไลน์ส่วนตัวนะครับก็ขอย้ำนะครับว่า เข้ามาแล้วเราไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาเราก็จะมีกลุ่มเลขของอาจารย์นะครับแอดมินอาจารย์ได้วางตัวเลขให้อยู่ประมาณแนวนี้นะครับ เอาไปพิจารณา ในการใช้นะครับผมก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับทางตักศิลานะครับร่วมกับ วัดบ้านพาดนะครับ ตั้งองค์กฐินขึ้นนะครับจะไปร่วมทำบุญในวันที่ สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบ้านพาดอำเภอบาง คอนศรีอยุธยาของเรานะครับ ท่านใดที่ อยากร่วมทำบุญก็สามารถโทรมาได้นะครับตามที่เบอร์ที่อยู่ข้างล่างหรือท่าน ไปเอง ก็ไปได้นะครับที่จังหวัดอยุธยาใกล้ๆของเรานี่เองนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่ คลิปหน้า ในวันจันทร์และวันพฤหัสหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ